ครับ มื้อนี้เอารถมาซ่อม แขนไอ้ปิ้นล็อก บ่แม่นปิ้นล็อกนะครับ กำปั้นมันขาดเลย มันแตกออกเลย น้ำมันบ่ออก มาก็คัก
ฝั่งไหนล่ะ
หนัก หนักไอ้กระบะขี้ไก่ ขาดตกปกเลยนะครับ
ไป
ช่างลงลุยมือ ลงมือ
เฮ็ดหยัง
นี่ประกอบให้แน่นี่ บ่ยากประกอบนั่น เขาม้างเบิดแล้ว
สิไปเกี่ยวข้าว
โอ้
ตั้งแต่ไปเฮ็ดเถียงให้เขาจังได้มา
ตัวเก่ามันขาดนี่นี่ กำปั้นขาด เขาเอิ้นกำปั้น
มันหนัก
มันหนักขี้ไก่ แล้วมันก็บ่ อันนี้ มันบ่คือ มันบ่แม่นเหล็กเนาะ มันเป็นอิหยังเขาเอิ้น
เป็นเหล็กหล่อ
เหล็กหล่อ ผู้บ่าวหล่อ ปั้นหล่อ นี่ น้อยเดียวหนึ่งเว้ย มันก็กระแทกวันนี้ กระแทกขาดเลย
เวลามันโยกเด้ มันหนัก รถแล่นเร็ว
ขี้ไก่ก็ขี้ไก่เปียก
มันกระแทกมัน
แล่นก็แล่นเกียร์ 3 เกียร์ 4 เนาะ มันหยอกหยอกก็ปูด ตกโปกลงรถจนดับ ไปบ่ได้ ตัวเก่า เบิดไปละ 3,000 กว่าบาท ตัวนี้เขาเอิ้นกำปั้น ตัวนี้เขาเอิ้นสากกระเบือ โอ้ เอิ้นสาก
คือบ่เอิ้นโคก
จังว่าติ ตัวนี้ลูกสูบ เปลี่ยนลูกสูบ ชุดของมันก็สิมีลูกสูบนะครับ มีโอริง ยาง มีสาก มีกำปั้น แล้วก็เปลี่ยนไอ้กรองไฮดรอลิกนำ ม้วนนี้ใส่ตัวเก่า ตัวนี้บ่มีปัญหา โอ้โห เอา ซ่อมมันแน่ละ ปีกายใส่ งานมันหลาย ปีกายนั่น ย้ายขี้ไก่ถ้ารวมของเจ้าของเกือบ 200,000 ครับ ปีนี้ได้บ่ทันถึง 20,000 อยู่ ย้ายได้บ่ทันหลายรถอยู่ ปีกายนั่นคุ้มค่าอยู่ แต่ว่าปีนี้กำลังสิเริ่มนับหนึ่งนะครับ กำลังเข้าสู่ฤดูกาล ขาด ซ่อมแล้วก็เอามันไปหาเงินใหม่ โอ้ ปกไว้ก่อน เอา ช่างบ่ทันมาอยู่ ช่างออกงานไปซ่อมรถเกี่ยวข้าว ช่างมาซ่อมมาเกี่ยวข้าว มื้อวานรื้อเองครับ รื้อเองเบิดเลย ถ้าช่างมาประกอบบัดนี้ ประกอบบ่เป็น เบิดงบไปหลาย โอ้ มีปิ้น ปิ้นแขน น็อตสองตัว ก็ถ้าซาไถกับปั่นซื่อๆ มันก็บ่ค่อยมีปัญหานะครับ พอดีมันมายกขี้ไก่มันหนักแฮงครับ มันมาใช้งานผิดประเภท เวลารถที่มันกระโดด ขาด มันบ่ได้หนาอิหยังนะครับ หม่องนี้ แค่บางๆ นะ บาดนี้มันมาหนักขี้ไก่นะครับ หนักขี้ไก่ มันก็กระโดดนำแหน่นะครับ เพราะว่าเวลายายก็ยายเกียร์ 3 เกียร์ 4 ขาดออกนี่ครับ ถ้าผู้ใดซื้อเครื่องยายขี้ไก่ก็ระมัดระวัง การใช้งานนะครับ มันก็มีเพแหน่ พังนำ เดี๋ยวถ้าช่างมาประกอบ ช่างกำลังประกอบ
เริ่มจากอาทิตย์หน้า บ่แน่ใจว่าอาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ลุน สิเปิดทุกวันอาทิตย์ แล้วก็สิปิด 2 ทุ่ม
ครับ
เพราะมันเป็นฤดูเกี่ยวข้าว
โอ้ย แถมมานำกันเลยตัว
แถมมาจั่งใด๋ คนแยกซื้อคนละอันเลย
ยายขี้ไก่ได้ปีหนึ่งหรือ 2 ปีนี่ บ่แน่ใจ
พี่ครับ เขาก็ไปให้พ่อ รถอุ้มบ่ ของไผ รถไฟไปเกี่ยว
มันบ่ถืกเลยพี่
ใส่บ่ถืกเลย มันเป็นยางอิหยังครับ ยางกันหยัง
ยางกันกระแทกครับ
ยางกันกระแทกครับ
อย่าใส่เลยครับ บ่ทนตอบเลยครับ
ช่างก็ช่างที่บอก
ครับ จักถืกจุดหรือบ่ มีแต่บอกม้างอย่างเดียว ม้างเลยครับ ม้างเลยครับ
คันลงปานนี้ ยังสิวางบ่เร็วก็สิพู้นแหล้ว 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม คิดว่า
ปิ้นล็อกอยู่นี่
เออ ผมให้เบิ่งบ่
อิหยัง ปิ้นล็อก
ครับ ผมว่านี่เด้ ผมโยนไปให้ว่า ผมโยนให้ว่า
มันอยู่ตีนอยู่
โยนไปแรงแกงไปหั่นบ่
บ่ ถิ่มไว้นี่ล่ะ อยู่แถวนี้ล่ะ
เอ้า ไม่ใช่ผมโยนให้เบิ่ง
เด้
ใช่เด้อ
เดี๋ยวมอไซค์
ปิ้น
นี่กำลังมา
ตกใจ
ปิ้นล็อก ปิ้นล็อกน้อยๆ หาบ่เห็น บ่เห็นก็บ่ต้องรื้อม้างครับ บ่ต้องรื้อเครื่อง เพราะว่าถ้าแม่นไอ้หาบ่เห็น ช่างว่ามันสิ บดมันสิมาอยู่ในนี่นะครับ อยู่ในกล่อง เฮาเปลี่ยนกล่องออก บ่ต้องรื้อ บ่ต้องรื้อหา โอ้ น้ำมันเครื่อง เอ้ย น้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนลงหั่นน่ะ ดำปื้อๆ ว่าแม่นหยังแล้ว มือช่างจก ดำเบิดเลย เปลี่ยนเมื่อวานนี้
ใช่ เขาว่าน้ำมันเครื่องเปลี่ยนมื้อวานนี่มันดำย้อนมือช่างว่าดำปื้อๆ อยู่ในหั่น
ใช่แล้วครับ
น้ำมันไฮดรอลิก
โอ้ น้ำมันไฮดรอลิก
คิดเบิ่งว่าเฮาถือเสื้อตัวนี้มาว่าเฮาสิมาเช็ดมือว่าซั่น
ไอ้ย่านจะเอามาเช็ดรถบ่ โอ้ย ก็คือพะโล้เว้ย
มันบ่มีหม่องเช็ดเด้ ไว้ก็เช็ดเสื้อเจ้าของนี่แหละ
คือโพด
เปลี่ยนบ้าน
เปลี่ยนเมื่อวาน เปลี่ยนซีลล้อ เปลี่ยนซีลล้อยามมื้อแลงเอาไปย้าย ไปมาเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าเอาไปย้ายเครื่องรถ
ก็ใสอยู่ตัวมันเนี่ยเบิ่งข้างในสิ
เกี่ยวกับช่างเด้อ บ่เกี่ยวกับช่างเด้อ บ่ได้มาเสียเด้อ
ช่างจกดู
ว่าจกหาอันปิ้นมันมาจ้า
บ่เกี่ยวกับช่างเด้อครับ
เนี่ยเบิ่งทางในมันดำ
เปลี่ยนซีลล้ออยู่ แต่ว่าเอาไปเกียร์ทางขึ้นมา
ช่างบ่ได้อันนั้นเด้อ บ่ได้จกเด้อตอนนั้น
คือเจ้าของบ่จก
มันก็บ่ได้อันนี้หลายเนาะ ปิ้นล็อกอันน้อยๆ หนึ่ง
อันนี้ยังดีๆ บาด มันเสียหายบาด
มันบาด
บ่บาดใส่ได้เลย
ตกลงไปก็รู้อยู่ มันก็บาดกันใหญ่เลย
1,300 บ่หรือเท่าใด
ซื้อบ่ได้ม้างเนาะ
ช่วงนี้ค่าแรงแพงแฮงช่วง
เอามาเปลี่ยนเอานำเด้อ ค่าแรงแพงแฮง
คือบ่เห็น คือมืดแท้ อู้ แนมบ่เห็น มืด